ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินสไตล์บ้านสวนนะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่1ไร่2งานนะครับของเราอยู่ที่ตำบลธรรมเสนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเป็นสไตล์บ้านสวนนะครับของเราบรรยากาศดีมากนะครับ ท่านที่ชอบความเป็นส่วนตัวนะครับไม่วุ่นวายนะครับบรรยากาศดีนะครับแถวนี้นะครับ ผมให้ดูบรรยากาศรอบๆที่ดินของเรานะครับ ด้านหน้านะครับเราก็มองเห็น วิวภูเขานะครับที่อยู่ด้านหน้าที่ดินของเรานะครับและยิ่งเป็นช่วงหน้าฝนนะครับภูเขาจะเขียวสวยนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆที่ดินของเรานะครับ เหมาะเอาไว้เป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับมาพักผ่อนนะครับปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้นะครับ เหมาะเลยนะครับ ลมพัดเย็นสบายนะครับแถวนี้นะครับถือว่าอากาศดีนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับอันนี้คือถนนด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับถนนค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปประมาณ1กิโลกับอีก900เมตรนะครับเราจะไปถึงวัดเกาะตาพุธนะครับก็จะมี พระเกจิดังนะครับอย่างหลวง พ่ออุทัยนะครับ มากราบไหว้ขอพรนะครับให้หลวงพ่อนะครับพรมน้ำมนต์ให้นะครับฉายาเขาก็คือ น้ำมนต์พันล้านนะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึง วัดเขาช่องพลานนะครับก็คือจะมีถ้ำค้างคาวนะครับให้ดู ค้างคาวนะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงวัดเขาช่องพลานนะครับก็อยู่ที่17กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงอุทยานหินเขางูนะครับก็อยู่ที่19กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปทำบุญนะครับไปไหว้พระนะครับที่วัดถ้ำน้ำนะครับวัดนั้นก็ มีเกจิดังสวยด้วยนะครับก็อยู่ที่11กิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปทำธุระนะครับที่ตัวอำเภอนะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงอำเภอโพธารามนะครับก็อยู่ที่25กิโลนะครับถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่102กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่103กิโลนะครับของเราจะเป็นช่วงสั้นๆนะครับนิดเดียวนะครับจะเป็นถนนลูกรังนะครับด้านหน้านะจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ นี่ครับนี่คือบรรยากาศรอบๆที่ดินของเรานะครับ บรรยากาศดีนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับแถวราชบุรีนะครับเป็นสไตล์บ้านสวนนะครับเนี่ยครับแปลงนี้แนะนำเลยนะครับมีบ้านพักให้หนึ่งหลังนะครับแล้วก็ที่เก็บของโรงจอดรถนะครับด้านหน้านะครับของเราก็จะมีรั้วเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับก็จะ มีวิวภูเขาด้วยนะครับครับส่วนใหญ่นะครับที่เราเห็นเนี่ยครับก็จะเป็นคนกรุงเทพนะครับที่เขามาซื้อไว้นะครับแล้วก็ปลูกบ้านพักตากอากาศนะครับนี่ครับ คนกรุงเทพทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับบางคนก็ขยับขยายนะครับมาอยู่นะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับตรงเสานี่นะครับ แล้วก็จากตัวนี้นะครับ เราตรงไปถึง ตรงเสาไฟฟ้าด้านหน้านะครับครับด้านหน้านะครับจะกว้างอยู่ประมาณ32เมตรนะครับนะนี่ครับ ครับแล้วก็ ความลึกนะครับจากตรงนี้นะครับเราลึกไปตามแนวรั้วนี่เลยนะครับลึกไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ65เมตรนะครับ นี่ครับของเราก็จะมีประตูนะครับเป็นประตูล้อเลื่อนนะครับนะเนี่ยเวลาเรามานะครับเราก็ มีประตูล้อเลื่อนนะครับเลื่อนสบายๆนะครับ นี่ครับแนวเขตเรามาถึงตรงนี้นะครับครับด้านที่หันหน้า มาทางถนนนะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันตกนะครับนะครับทิศเนี้ยนะครับ เพื่อนบ้านเยอะนะครับอันนี้ก็คนกรุงเทพนะครับเนี่ยที่เขามาซื้อไว้แล้วนะครับ จัดสวนเอาไว้น่าอยู่นะครับแล้วบรรยากาศดีมากนะครับได้ความเป็นส่วนตัวนะครับไม่วุ่นวายนะครับนี่นะครับแนวเขตเราถึงตรงนี้ นะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปนี่นะครับหน้ากว้างอยู่ที่32เมตรนะครับในความลึกแล้วก็ตรงไปนี่เลยนะครับ นี่ครับของเราหน้าบ้านนะครับ ของเราเป็นสนามหญ้านะครับ แล้วก็จะปลูกพวก ต้นไม้นะครับนี่ครับเอาไว้รอบๆแนวตามแนวชายขอบรั้วของเรานะครับ นะครับบรรยากาศดีนะครับเหมาะสำหรับท่านที่ชอบบรรยากาศสไตล์บ้านสวนนะครับ เหมาะเลยนะครับบรรยากาศดีนะครับไม่วุ่นวายนะครับได้ความเป็นส่วนตัวนะครับเวลาเรามาบ้านสวนนะครับ นั่งพักผ่อนนะครับ นั่งแบบสบายๆลมค่อนข้างเย็นนะครับลมเย็นดีนะครับในลมพัดเย็นสบายดีนะครับ อากาศถือว่าอากาศไม่ร้อนนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่2.5 ล้านนะครับ ที่ดิน1ไร่2งานนะครับพร้อมบ้านพัก1หลังนะครับแล้วก็ โรงเก็บของนะครับแล้วก็โรงจอดรถนะครับ นี่ครับผมพาไปดูแนวขอบเขตก่อนนะครับเดี๋ยวในตัวบ้านนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ นี่ครับแนวเขตของเราก็จะมาตามนี่นะครับ ครับของเรานะครับจะเป็นระบบน้ำนะครับก็คือสปริงเกอร์นะครับ จะตั้งเวลาเอาไว้อัตโนมัติเลยนะครับ6 โมงเช้านะครับก็คือสปริงเกอร์ที่เราเห็นเนี่ยครับก็คือทำงานตาม แบบอัตโนมัติเลยนะครับก็คือช่วง6โมงเช้านะครับเขาก็จะ ทำงานของเขาเองนะครับ6โมงเย็นนะครับเนี่ยครับเขาก็จะ สปริงเกอร์ก็จะทำงานเลยนะครับ ถ้าเราไม่มาบ้านสวนนะครับเนี่ยสปริงเกอร์เขาก็ทำงานของเขาปกตินะครับ6โมงเช้ากับ6โมงเย็นนะครับตั้งเวลาไว้นะครับเผื่อเราไม่มีเวลามา รดต้นไม้นะครับ ก็คือทำระบบเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับส่วนนี้จะเป็น โรงเก็บของนะครับเราสามารถที่จะเก็บของอะไรพวกจอบเสียมอะไรกันนะครับเกี่ยวกับพวก การเกษตรอะไรของเราได้นะครับนี่ครับอันนี้คือโรงเก็บของนะครับ นะครับทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพอดีเจ้าของจะไปอยู่ กับลูกนะครับ ก็เลยไม่ได้มีเวลามาดูแลเท่าไหร่นะครับก็เลยอยากขายนะครับ ในส่วนนี้โรงเก็บของนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นบ้านพักนะครับครับตัวบ้านพักนะครับมีอยู่2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับแล้วก็ห้องโถงใหญ่นะครับอันนี้คือรอบนอกนะครับ นะครับท่านที่ชอบบรรยากาศ บ้านสวนนะครับเหมาะเลยนะครับ นะครับแล้วก็ไฟนะครับอย่างไฟอย่างสปอตไลท์นะครับนั่นก็คือจะทำเป็นอัตโนมัติเอาไว้นะครับ เวลามีคนเดินผ่านหรือว่ากลางคืนนะครับเขาจะติดเขาเองนะครับสว่างไสวนะครับ นี่นะครับ นี่ครับระบบน้ำนะครับสปริงเกอร์นะครับคือจะตั้งเวลาเอาไว้นะครับ6โมงเย็นเขาก็ทำงานของเขานะครับ6โมงเช้านะครับนี่ครับเขาก็จะ ทำงานโดยอัตโนมัติเลยนะครับสปริงเกอร์นะครับครับด้านนี้นะครับจะมีพวกต้นมะม่วงนะครับเนี่ยมะม่วงปลูกเอาไว้ชายขอบที่ดินของเรานะครับเนี่ยวางเป็นระบบเอาไว้นะครับไม่เกะกะด้วยนะครับเหลือพื้นที่เผื่อเราอยากจะปลูกอะไรเพิ่มเติมนะครับ นี่ครับของเราถึงตรงโน้นนะครับแนวเขตเรานะครับ นะครับแล้วก็จากนี้ครับย้อนขึ้นไปนู่นเลยนะครับ ความลึกนะครับอยู่ที่65เมตรนะครับ อันนี้คือด้านหลังบ้านนะครับ นะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับของเราฟื้ไปนู่นเลยนะครับ ความกว้างด้านหน้าอยู่ที่32นะครับด้านท้ายก็32นะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับด้านนี้เราก็จะเห็นวิวภูเขานะครับ เนี่ยเผื่อเราอยากจะ ทำเป็นศาลานะครับ เอาไว้นั่งมองวิวนะครับเป็นได้หมดเลยนะครับเนี่ยบรรยากาศดีด้วยนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับ นี่ครับของเราไปถึงนู่นเลยนะครับ เนี่ยผมให้ดู ทุกมุมเลยนะครับ นะครับระบบน้ำนะครับของเราทำเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่ครับส่วนนี้จะเป็น โรงจอดรถนะครับสามารถจอดได้2คันนะครับ เนี่ย ทำเอาไว้อย่างดีนะครับ แข็งแรงเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือโรงจอดรถนะครับ แล้วก็เทพื้นปูนเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ชอบบรรยากาศสไตล์บ้านสวนนะครับ อยากจะอยู่แบบเป็น แบบส่วนตัวนะครับไม่วุ่นวายนะครับถือว่าเหมาะมากนะครับ ครับส่วนด้านนี้จะเป็นตัวบ้านพักนะครับเนี่ยด้านหน้านะครับด้านหน้าแล้วก็ จะแบ่งพื้นที่โล่งๆเอาไว้นะครับมีโต๊ะเอาไว้นั่งนะครับนั่งจิบกาแฟนั่ง มองไป ด้านหน้าบ้านนะครับดูต้นไม้นะครับมองธรรมชาตินะครับนี่คือด้านหน้าบ้านนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในนะครับ นะครับพอเราเข้ามาด้านในนะครับ ครับประตูจะเป็น สองชั้นนะครับอันแรกก็จะเป็นประตูนะครับเป็นประตูไม้นะครับแล้วที่2นะครับก็จะเป็นประตู เหล็กดัดนะครับมีมุ้งลวดนะครับมี กลางคืนเผื่อเราไม่เปิดพัดลมนะครับแล้วก็ปิดอันนี้ไว้นะครับล็อกกลอนนะครับก็นอนรับลมได้นะครับ พอเราเข้ามานี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆนะครับในห้องโถงโล่งๆนะครับ ตัวนี้เผื่อเราอยากจะเพิ่มเติมพวกโซฟาพวกอะไรได้นะครับ ครับราคา2.5 ล้านนะครับเจ้าของบอกให้หมดเลยนะครับเนี่ยครับอย่างพวก โต๊ะ เตียงอะไรนะครับที่เราเห็นนะครับคือให้หมดเลยนะครับ2.5 ล้านนะครับ นะครับมุมนี้นะครับเอาไว้เฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงได้แขกมาญาติมานะครับตัวนี้เอาไว้นั่งสังสรรค์กันได้นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับ มุมนี้ หรือว่าเราอยากจะเพิ่มเติมพวกทีวีพวกอะไรไปนะครับและตรงนี้นะครับยังสามารถที่จะ เปิด ออกมาด้านนอกได้นะครับเห็นไหมตัวนี้ เนี่ยตัวนี้เราก็สามารถที่จะเอาไว้นั่ง เฮฮากับญาติพี่น้องได้นะครับเพื่อนฝูงได้นะครับเนี่ยครับช่วงปีใหม่สงกรานต์อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับตัวนี้คือทำเป็น ประตูเอาไว้นะครับเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆนะครับเอาไว้รับแขกนะครับเวลา เพื่อนมาญาติมานะครับ ด้านบนนะครับ เจ้าของบอกตั้งแต่ปลูกเสร็จแล้วนะครับ ไม่เคยเข้ามานอนเลยนะครับ เพราะส่วนใหญ่นี่จะอยู่กับลูกๆนะครับ ครับอันนี้คือห้องโถงนะครับส่วนด้านนี้นะครับอันนี้จะเป็นห้อง โซนทำครัวนะครับนั่นนะครับอันนี้จะมี พวกซิงค์เอาไว้ล้างชามทำกับข้าวตรงนี้นะครับ นี่ครับอย่างพวกตู้เย็นไมโครเวฟอะไรเนี่ยคือเจ้าของบอก2.5 ล้านเนี่ยคือยกให้หมดเลยนะครับ นี่ครับอันนี้คือ โซนทำครัวนะครับทำกับข้าวนะครับเนี่ยพอเราเปิดประตูออกมาปุ๊บนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น ด้านหลังบ้านแล้วนะครับที่หลังบ้าน นะครับหลังบ้านนะครับหรือว่าเราอยากจะเพิ่มเติม ทำเป็นหลังคาออกมากันฝนกันอะไรหน่อยนะครับเนี่ยตรงนี้ทำเป็นครัวก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ นี่คือหลังบ้านนะครับ ครับส่วนนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ มี2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ ครับจะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนอน โล่งๆนะครับใหญ่ๆนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะ มีห้องน้ำนะครับ นี่ครับมีห้องน้ำในตัว นะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งห้องนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ นี่เข้ามาปุ๊บนะครับอันนี้ก็จะเป็น ห้องใหญ่นะครับเนี่ยห้องใหญ่สบายๆเลยนะครับไม่แคบนะครับอันนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับห้องน้ำมีอะไรพร้อมเสร็จสรรพนะครับที่อาบน้ำนะครับ ส่วนห้องนี้จะมีอยู่2หน้าต่างนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับที่ดินสไตล์บ้านสวนนะครับ ของเราเนื้อที่1ไร่2งานนะครับก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทรนะครับ 0989158974 นะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็ฝากที่ดินพร้อมบ้านพักด้วยนะครับของเราเป็นสไตล์บ้านสวนนะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่1ไร่2งานนะครับของเราอยู่ที่ตำบลธรรมเสน อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่2.5 ล้านนะครับของเราได้บรรยากาศวิวภูเขาด้วยนะครับเนี่ยบรรยากาศดีนะครับครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ